อ่ะนักเรียนขานักเรียนขา
ค่ะ
อ่ะวันนี้คุณครูมีการทดลองให้นักเรียนดูคุณครูอยากรู้ว่า นักเรียนคิดว่าถ้าคุณครูเทน้ำลงไปในแก้วน้ำเทน้ำลงไปเนี่ยนะน้ำกับน้ำมันเทลงไปในแก้วแก้วเดียวกันนักเรียนคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
แย่
มันเป็นยังไงคะ
แย่
แยกยังไงแยกยังไง
แบบน้ำมันมันจะอยู่ข้างบน
น้ำมันจะอยู่ข้างบน
น้ำมันอยู่ข้างล่าง
น้ำอยู่ข้างล่างน้ำมันอยู่ข้างบนนักเรียนคิดว่าเป็นจริงไหม
เป็น
อ่ะลองไหม
ลอง
ลองนะคะเดี๋ยวลองดูก่อนอ่ะเท น้องไม่ลองไม่รู้เนาะเทอะไรลงไป
น้ำมัน
น้ำมันน้ำมันยังไม่ได้ใช้เลยนะ
น้ำมันเครื่อง
อันนี้น้ำมันอะไร
น้ำมัน
อ่ะน้ำมันไว้ทอดอาหารนะไม่ใช่น้ำมันเครื่องนะคะ
ต้องทำให้เด็กๆกิน เฮ้ยเฮ้ยสองชั้นสองชั้นว่าแล้ว
ก็อะไรขึ้น
เย้
เป็นยังไงมันอยู่ชั้นเดียวกันไหม
ไม่
ไม่อยู่ชั้นเดียวกันเนาะ
กูส้มมันน้ำลอย
มันไม่ได้อยู่ชั้นเดียวกันเนาะ
มันน้ำมันลอย น้ำมันลอยน้ำมันลอยน้ำมันลอย
น้ำมันลอยเลย ลองดูอันนี้อันนี้ล่ะ ทดลองอีกครั้งหนึ่งดูซิมันเหมือนเดิมเปล่า
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมไหมคะเหมือนเดิมไหมคะ
เหมือนเดิม
เออเหมือนเดิมเลยเนาะเหมือนเดิมไหมล่ะลูกอันนี้ลองดู
แล้วมันมี และน้ำมันมันจะอยู่ข้างล่างอีกนิดเหมือนเดิม
ห้ามจับนะ อ่ะเหมือนเดิมเลยเนาะ
น้ำมันมันจะอยู่ข้างล่างนิด
เนาะข้างล่างนิดอ่ะลองสังเกตดูก่อนว่ามันเป็นอย่างไรว่ามันเป็นอย่างไร
ตอนนี้มันยัง แล้วค่ะถ้าเกิดอยากให้น้ำมันมันผสมกับน้ำจะทำยังไงคะ
อ๋อจะให้น้ำมันผสมกับน้ำนะคะและทุกคนคิดว่าทำอย่างไรคะถ้าต้องการให้น้ำมันผสมกับน้ำ
เอาน้ำมันก่อน
อะไรนะ
เอาน้ำมันก่อน
อ่ะน้ำมันก่อนน้ำมันก่อนยังไงต้องการให้สองอย่างเนี่ยผสมกันทำอย่างไรลูก
ใส่น้ำมันใส่น้ำมันก่อนแล้วใส่น้ำ
อ่ะใส่น้ำมันก่อนแล้วใส่น้ำอ่ะเพื่อนบอกว่าใส่น้ำมันก่อนแล้วใส่น้ำ
น้ำมันมันก็จะค่อยๆตีขึ้นมาเอง
อะไรนะคะถ้าใส่น้ำมันก่อนจะเกิดอะไรขึ้น
มันก็จะค่อยๆตีขึ้นมาเอง
อ่ะเดี๋ยวเราลองดูไหม
ลา
ลองดูเนาะลองดูก่อนดีกว่าว่าถ้าใส่น้ำมันก่อนจะเป็นอย่างไรอ่ะรบกวนพี่ใบภูไปหยิบแก้วในตะกร้าลูกมาให้คุณครูหนึ่งใบค่ะ
พี่ใบ
อ่ะ
พี่พี่
อ่ะลองดูซิอ่ะเดี๋ยวลองให้เพื่อนทำนะคะ
ส่งไปเลยโชค เออ
เดี๋ยวแค่ไหนอ่ะลองดูซิ อ่ะน้ำมันก่อนนะอ่ะปิดฝาอ่ะวินมาครับมาเทน้ำใส่ อ่ะวินมาวินมา ดูซิว่าวิธีเนี้ยมันจะช่วยให้น้ำมันกับน้ำผสมกันไหม อุ้ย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 
โอ้เหมือนเดิมคนมันอะ
อ้าวเป็นยังไงนะ ฮะ
คนมันอะ
ฮะคนไหม
ต้องคนไหม
ถ้าคนแล้วมันจะเป็นยังไง ฮะถ้าคนจะเป็นไง
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
มันก็เหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิม
อ่ะไม่ชัวร์ลองเขย่าดูซิลองเขย่าดูลองเขย่าดู
วินจะเขียว
ลองเขย่าดู เขย่าดู
เขียวมันอะเขียวเขียวอ่ะ
เขี่ยวพะโต๊ะลูกเขี่ยวพะโต๊ะ อ่ะแล้ววางดู วางดูระวัง
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เหมือนเดิม อ่าตอนนี้
ว่าแล้ว
เดี๋ยวเราไปหาข้อมูลกันดีกว่าว่า
วิ
จะใช้วิธีใดที่ทำให้น้ำกับน้ำมันผสมกันโอเคไหมคะ โอเคไหมคะโอเคเนาะเดี๋ยวเราไปหาข้อมูลกันว่าจะให้เนี่ยจะให้น้ำกับน้ำมันผสมกันใช้วิธีใดเดี๋ยวเราไปถามคุณครูท่านอื่นกันดีกว่าเนาะ โอเคไหม
โอเค
อ่ะไปถามใครก่อนดีจะไปถามใคร ครูชาญอยู่ไหมอ่ะเราไปดูเดี๋ยวเราไปถามครูชาญดีกว่าไปต่อแถวหน้าห้องนะคะ อ่ะเด็กๆไปไปดูครูชาญกัน อ้าวเด็กๆคะครูชาญครูชาญไม่ว่างเราจะถามใครคะ
ครูเจ๋ง
อ่ะไปถามครูเจ๋งกันนะคะเดี๋ยวเราไปถามครูเจ๋งกันไปอ่ะไปกันเลย
ไปกันเลย ครูเจ๋งค่ะถ้าเกิดเราจะเอาน้ำมันกับน้ำมาผสมทำเอามาผสมกันจะทำยังไงคะ
มันผสมกันเหรอลูก เพราะว่ามันก็ลองเอารู้จักไข่แดงไหมลูก
รู้จัก
เออเอาไข่แดงใส่ลงไปเนี่ย แล้วคนมันจะเข้ากัน เนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะครูชาญค่ะหนูอยากเอาอยากเอาน้ำมันกับน้ำมาผสมกันจะทำยังไงคะ
เอาไข่แดง ผสม
ขอบคุณ
อ่ะเด็กๆคะหนูได้คำตอบยังคะว่าเราจะทำอย่างไรให้น้ำกับน้ำมันผสมกันหนูได้อย่างลูก
ได้แล้วค่ะ
อ่ะหนูจะใช้วิธีใดคะ
ให้เอาไข่แดงมาผสมกับน้ำมันแล้วก็น้ำ
อ่าเดี๋ยวเอาไข่แดงมาผสมกับมันแล้วก็น้ำนะคะเดี๋ยวเราไปทดลองกันนะคะว่าจะอ่าได้ได้ผลอย่างไรว่าจะสำเร็จไหมคะ
ไข่เจียวด้วยไหมครับ
โอ้ยหิวแล้วเนี่ยฮะหิวแล้วใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเราลองผสมกันดูซิว่าน้ำกับน้ำมันจะผสมกันไหมถ้าเอาไข่แดงมาเป็นตัวกลางนะคะ
ใช่ครับ ไปกันเลย
โอเคไปกันเล
ไปกันเล
ย
ย
อ่ะเดี๋ยวเราจะทดลองกันนะคะลองเอาน้ำกับน้ำมันเทใส่โหลโดยเราจะใช้อะไรเป็นตัวกลางคะ ตัวเชื่อมระหว่างน้ำกับน้ำมันเราใช้อะไรลูกใช้อะไรคะเฟรม
ใช้ไข่แดงค่ะไข่แดง
อ่าไข่แดงเดี๋ยวเราใส่น้ำกับน้ำมันลงไปก่อนเดี๋ยวเราจะใส่แดงไข่แดงตามลงไปเอาเทลงไปเลยค่ะเทหมดเลยลูกเทหมดเลย เออโอเคเดี๋ยวคุณครูเอาไข่แดงมาให้นะคะ อันนี้คือไข่อะไรคะ ไข่แดงอ่ะไข่แดงเดี๋ยวเราจะเอาไข่แดงผสมลงไปในอะไรลูก
ในน้ำกับน้ำมัน
น้ำกับน้ำมัน อ่ะน้ำกับน้ำมันนะคะอ่ะลองเทลงไปลูกเทลงไป
มันจะเป็นไปได้เหรอ
นั่นน่ะสิมันจะเป็นไปได้ไหมคะ
มันก็ไม่รู้เอออุ้ย
อ่ะเทลงไปก่อนเทลงไปก่อน
เป็นสวยแล้วอ่ะ
เทลงไปก่อนอ่ะเทลงไป
มันอยู่ข้างล่างอ่ะ
ลงไป
มันอยู่ข้างล่าง
อ่ะเสร็จแล้ว
มันมีไข่ที่ไข่
เดี๋ยว
มีไข่
ไปก่อน
มันเป็นก้อนอ่ะคุณโต้ง
เสร็จแล้วปิดฝา
ไม่เหมือนน้ำขึ้นไปอ่ะมันเหมือนน้ำ
ปิดฝา
เฮ้ยไปขึ้นไปแล้ว ไว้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 แบม แบบ
อ่ะปิดฝาเว้นยาวแรงๆ
ว้าวมันไม่แยกชั้นกันด้วย
อ่ะเด็กๆเห็นไหมว่าน้ำกับน้ำมันตอนนี้มันแยกชั้นกันไหมคะ
ไม่
ไม่แยกชั้นแล้วเนาะอ่ะไม่แยกชั้นแล้วแล้วตอนนี้เราใช้อะไรมาเป็นตัวกลางคะ
ไข่แดง
อ่ะเราใช้ไข่แดงมาเป็นตัวกลางในการทำให้น้ำและน้ำมันผสมกันแล้วก็ไม่ให้แยกชั้นกัน อ่ะนักเรียนจากที่นักเรียนทดลองนะคะอันนี้ดูสิว่ามันยังแยกชั้นกันอยู่ไหมคะ
ไม่แยก
อ่ะไม่แยกชั้นแล้วเนาะไม่แยกชั้นแล้วเนาะนักเรียนรู้ไหมว่าเราทดลองเนี่ยมันมีประโยชน์อย่างไร รู้ไหมว่าการทำแบบนี้สามารถนำไปทำอะไรได้บ้าง ที่เรา รู้ไหมคะ
ไม่
ไม่รู้
รู้
อ่าเนี้ยแหละอันเนี้ยแหละคือที่มาของการทำครีมสลัด ถ้าเรามีส่วนผสมที่เหมาะสม เราลดปริมาณน้ำลง เราเพิ่มปริมาณน้ำมันมากขึ้น เรามีไข่มากขึ้น เราก็จะได้ครีมสลัดที่กินกับสลัดผักที่เราเคยเห็นในท้องตลาดนั่นไงคะ
ว้าว กินจังเลย วันนี้จบแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย